สวัสดีครับ ผมองอาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะนะครับ ในลำดับต่อไปนี้ผมใคร่ขอแนะนำกระบะรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาในปีนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ใหม่อะไรนักสำหรับบุคคลทั่วไปที่เราเห็นบนท้องถนนนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นใหม่ของ Mazda นะครับ รุ่นนี้จะออกมาเมื่อตอนช่วงต้นปีนะครับ เป็นการเพิ่มรุ่นครับ ที่เราเห็นนะฮะก็จะคืออรุ่น สามจุดศูนย์ SP นะครับ Hi-Racer คือปกติตั้งแต่ตอนเปิดตัวออกมา Mazda จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเก้า ลิตรสำหรับรถขับเคลื่อนสองล้อ ทั้งตัวความสูงปกติแล้วก็ตัวขับสองยกสูงนะครับ แล้วก็มีรุ่นเครื่องยนต์ สามพัน เฉพาะในตัว สี่คูณสี่ เพียงรุ่นเดียวนะฮะโทษเฉพาะตัว สี่คูณสี่ นะฮะเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะฮะเพียงเท่านั้นนะครับ ในปีนี้นะครับในตัวใหม่ของ Mazda จะมีการเพิ่มรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้ไปมีในกลุ่มของขับสองยกสูงนะฮะก็คือตัว Double Cab ที่เห็นอยู่นี้ แล้วก็ตัว Freestyle Cab นะฮะตอนครึ่งนะครับ ก็จะมีเพิ่มมาอีกสองรุ่นด้วยกัน ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะขอคุยกันเฉพาะตัวที่ผมนำมาขับขี่นะครับ ก็คือ สามจุดศูนย์ SP เท่าที่เห็นนะครับ ตัวรถนี่มาด้วยสีใหม่ครับนะครับสีนี้ก็คือ Rock Grey นะครับ เป็นสีเทาเข้มนะสวยครับนะเป็นสีเทาที่สวยมากนะสำหรับตัวรถนอกจากจะมาพร้อมสีใหม่แล้วนะครับ ก็ยังจะมาพร้อมชุดแต่งพิเศษนะครับนะชุดนี้ทาง Mazda ตั้งชื่อว่าชุด Black Thunder นะครับ ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษรอบตัวถังเนี่ยนะครับมันจะเริ่มจาก หน้ากระจัง นะครับ Signature Wing นะครับก็คือทรงตามแบบของ Mazda ส่วนใหญ่ ในณเวลานี้นะครับ ซึ่ง ในตัวกระบะนี้ก็มีหลายท่านนะครับ อุปมาอุปไมยว่าเป็นเหมือน ซี เอ็กซ์ แปด กระบะนะครับเพราะ หน้ากระจังจะคล้ายกันนะครับ นอกจากหน้ากระจัง Signature Wing แล้วนะครับ ก็มีส่วนของ ชายกันชนสีดำนะครับ คิ้วขอบล้อสีดำ นะครับอันนี้อันนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็ จะใช้ให้ รูปเร็วนะครับสีดำ มีตัว sport bar ที่ขอบกระบะสีดำอีกด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆทางด้านหน้าก็จะยังเหมือนเดิมนะครับก็คือไฟ ใหญ่ แอล อี ดี นะครับ นะ เป็น แอล อี ดี Projector มาพร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมี ไฟตัดหมอก นะฮะแนวตั้ง นะฮะมาเหมือนเดิมนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็น อ ของใหม่ นะครับ ของรุ่น พิเศษนี้ก็คือ ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับที่เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำบันเหมือนกันนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone Dueler เอส ที นะครับขนาดเท่าเดิม สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ บันไดข้างยังเหมือนเดิมครับ มือจับ เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้างเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ให้เข้ากับ ส่วนอื่นๆนะครับเพื่อจะเน้นความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังครับ ตัว sport bar ที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำมันทั้งอันนะครับ ครับ เสริมขอบกระบะขึ้นสูงประมาณสองนิ้วกว่านะครับจนสุดขอบกระบะนะครับ กันชนท้ายนะครับ ยังเป็นทรงเดิมนะฮะ ตัวแผง เหยียบสีดำ แล้วก็ที่มุมเป็นสีเทาเข้มนะครับ เช่นเดียวกับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งทาง Mazda เคยเรียกว่าเป็นสไตล์ Signature แอล อี ดี ของเขานะครับเลนลมดำเล็กน้อยนะครับที่ ฝาท้ายนะครับ มีระบบ กล้องส่องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วก็ภายในกระบะ จะปู liner มีตรา Mazda นะครับ สำหรับอีกจุดหนึ่งที่ถือเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ ก็ จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับรุ่น สี่คูณสี่ นะครับ นั่นคือ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่ง วงการทราบกัน ว่า มีความแรง ระดับที่พวกแรงม้าสูงกว่ายังสู้ไม่ได้นะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ สิ่งที่ แตกต่างออกไป นะฮะจากโฉมเดิมก็คือเบาะ ทูโทนนะครับ ฮะ ชุดแรกรุ่นแรกเราจะเป็นสีน้ำตาลนะครับในรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลดำนะครับเริ่มจากด้านหน้าครับคอนโซลใหญ่ยังเป็น โทนสี ดำเหมือนเดิมนะครับ มี การ เย็บขอบ soft touch นะฮะที่ขอบด้านหน้าอ่า อ่าส่วนต่ำลงมาเป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบ Infotainment นะครับ นะจอทัชสกรีน เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะฮะเหมือนเดิมครับ ระบบ ปรับอากาศนะครับจะเป็น Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาครับ คันเกียร์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะเป็น แค่รุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับแต่ว่าก็ให้ สวิตช์ เอช ดี ซี สำหรับ ตอนที่ วิ่งลงจาก ทางลาดชันมาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย นะฮะทรงเดิม นะครับเป็น มัลติฟังก์ชัน แต่ว่า พิเศษ กว่ารถขับสองธรรมดาก็คือ อมีความ มีรายละเอียดเทียบเท่ารุ่น สี่คูณสี่ นะฮะ ก็คือจะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็น Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go นะครับ สามารถที่จะ เบรกอัตโนมัตินะฮะตามหลังรถคันหน้ารถคันหน้าเลื่อนนะครับ ตัวรถเราก็เลื่อนตามนะครับ ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่วิ่งจนกระทั่งหยุดสนิทแล้วก็ออกตัวใหม่นะครับ จะตามไปตลอดนะครับ นอกจากนั้น ที่วงพวงมาลัยนะฮะที่ก้านด้านหลัง ก็ยังจะมี ตัว Paddle Shift นะครับเพื่อการเปลี่ยนเกียร์นะฮะติดตั้งมาให้พร้อมนะครับเรียกว่ารุ่น สี่คูณสี่ มียังไงนะครับ ขับสองยกสูงรุ่นนี้ ก็มีมาให้พร้อมสับครับ เบาะนั่งนะครับ ทรงจะคล้ายเดิม ผิดกันเล็กน้อยก็คือในแนวเย็บจ้ำตรงกลางนะฮะที่รุ่นนี้ จะให้แนวเย็บคาดตลอดนะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะฮะน้ำตาลอมสีเบจนะครับ คู่กับสีดำนะครับแล้วก็ตัวของคนขับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะครับแปดทิศทางนะครับ เทียบเท่ารุ่น สี่คูณสี่ ครับ ที่แผงข้างประตูนะครับ ก็จะเป็นหลักด้วยโทนสีดำนะครับมีแถบสีโครเมียมนะครับสสีโครเมียมเข้มๆนะครับแล้วก็ แผงสีน้ำตาลนะฮะประดับตกแต่งครับ ในส่วนของคอนโซลกลางระหว่างเบาะนะครับตัวกล่องเก็บของขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลัง มี ช่องแอร์นะครับสำหรับเป่าด้านหลังด้วยครับ ครับ สำหรับเบาะด้านหลังครับ ก็ยังกว้างขวางนั่งสบายเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น หุ้มด้วยสี น้ำตาลดำนะครับเข้าชุดกับด้านหน้าครับที่กลางพนักสามารถดึงลงมาเป็นเท้าแขนนะครับ พร้อมหลุมเครื่องดื่มสองที่ฮะ ความเอนของ พนักพิงนะครับ ก็พอจะนอนได้สบายในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าไว้ นะครับก็คือ อมีช่องแอร์เฉพาะด้านหลังเป่าเข้ามาสองช่องนะครับพร้อมกับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับอีกหนึ่งจุด ครับ สำหรับ ความพิเศษ ของ รุ่นขับสองยกสูงตัวนี้นะครับ นอกจากมีหลายๆอย่างคล้าย รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับในส่วนของ ระบบ เทคโนโลยี ช่วยเหลือการขับขี่ทั้งหลาย ก็ยังใกล้เคียงกับรุ่น สี่คูณสี่ ด้วยนะครับ นะ เรื่องตั้งแต่ ระบบ เอ อี บี ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบ แอล ดี ดับเบิลยู นะฮะ เตือนเมื่อตัวรถ เบนออกนอกช่องทาง ระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู เตือนการชนด้านหน้านะครับซึ่งมันจะทำงานร่วมกับ เอ อี บี เบรกอัตโนมัติที่กล่าวไปแล้วนะครับ ระบบ พี เอ็ม เอ็ม ตัดกำลังเครื่องยนต์ เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะครับ ระบบ เอ็ม เอส แอล ตั้งค่าจำกัดความเร็วคือนอกจากที่จะเป็น Cruise Control แล้วก็ยังเป็น Speed Limit อยู่ในตัวนะฮะ นอกนั้นอย่างระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ เอ ซี ซี ระบบ เอ เอช บี ปรับไฟสูงอัตโนมัติ นะฮะ ก็เป็นอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ส่วนความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ แปดตำแหน่งนะฮะหน้าสี่หลังสี่ครับนอกจากนั้นยังมีระบบเตือน จุดอับ สายตานะครับ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ เอ บี เอส เอ็ม นะครับ ทั้งหลายทั้งมวล ตามที่กล่าวมานี้นะครับทาง Mazda ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับซึ่ง ถือว่าไม่แพงเลยกับ หลายๆอย่าง นะที่มีจัดเตรียมมาให้ครับ สำหรับข้อมูลการขับขี่ โดยละเอียด สามารถติดตามได้ในนิตยสารนักเลงรถกระบะ ฉบับ สี่หนึ่งหก นะครับประจำเดือนกันยายน ที่จะออกวางตลาดในลำดับต่อไปนี้